ไป Go
ขออนุญาตท่านอาจารย์นะครับ number ห้าศูนย์ฐานที่สี่ครับ
ขอบคุณครับ รอแป๊บนึงครับเดี๋ยวให้ควันหายไป สักนิดนึงก่อนนะครับเออจักหน่อยก่อน
จักหน่อยจักหน่อย เออ
โอ้ยบอกให้กับบอกของ <laughs> โอ้ยบีกันไว้ครับ
ได้แล้ว
ครับผม นะครับให้ความสนใจไปที่ฐานจุดที่สี่นะครับ ต่อไป เราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่สี่ของคุณประวิทย์พุทธโคตรมอบหมายให้ทางด้านสิรินภาเป็นผู้สร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป สามสองหนึ่ง ไป
อันที่สี่ว่าไง ทำ
ฐานที่สี่อันใช่ใช่ใช่ มาบอกจังบาทได้เลยมันบ่แมนตรงตามเป้าเขาที่พอใจเงินคาบอกไฟบ่นะ
สิรินภา
เออสิเหลือมามาบอกจังบาทได้ใช่
เอาแล้ววันที่นี่
บาทนี่คันคันบ่ตามปกเขาพอใจเงินคาบอกไฟบ่นะอืม เอาจุดฐานที่สองก่อนนะครับ number สองห้าครับอาจารย์
ครับผมขออนุญาตมาที่ เรื่องฐานจุดที่สองนะครับ ฐานที่หนึ่ง ฐานที่หนึ่งโอเคนะโอเคครับ ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่สองเป็นบั้งไฟของบริษัทพนมไพรฟรีซิชั่นจังหวัดชลบุรีมอบหมายไปทางด้านเบิกฟ้านครแก่เป็นผู้สร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป
Go
เบิกฟ้านครแก่
Go
ไป
Go Go
แจ็คสิโกบ่โกแล้วบาทได้ดิ
เบิกฟ้า
อ่ะ
โอ้
นครแจเด้อครับเด้อเอออ้ายเอ้ย
อ่ะแก้ไขครับแก้ไข เอาฐานสี่ว่าไงแก้ไขเสร็จยัง
ฐานที่สี่ได้ไหมครับ เออ
โอเคนะครับศิรินภา
เออ เออ number ห้าศูนย์ครับ
ครับผมขอบคุณครับของคุณประวิตรพุทธโคตร
เออ อาจารย์ เอาบ้างไปให้เขาบ้างบังไฟไปก่อนครับเออ
เอาผมก็เห็นครับเดี๋ยวมากันเด้อครับพี่น้องคนยินเตรียมขั้น
การจนาพรพระ
บังเกอร์นะครับ
เออโอ้ย
เอาพร้อมนะครับพร้อมนะครับ
เออ
เอาแก้ไขที่ฐานจุดที่สี่พร้อม
number ห้าศูนย์ครับอาจารย์
พร้อม สามสองหนึ่งไป สาม ไป
บัดแก้ไขมันคือไป
ที่